ครับนี่ครับ ขยะไฮโซสินค้ามือสองคุณภาพ มีทุกช่องครับนี่ แต่ยังไม่มาทุกช่องแต่สินค้าคุณภาพแน่นอน อ่าได้ ร้อยครับวันนี้คุณครูมาเอาร้อยห้าสิบบาท อ่า
จากสามร้อยเป็นร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อคุณครู
ร้อยมาอ่ะ นี้สองร้อย
ชุดนี้
สองร้อย
สองร้อยบาท
หาอะไรที่ไหนไม่ได้แล้ว ฝาก คนสู้ชีวิตนะครับเหมือนผมแต่ก่อนผมเนี่ย เป็นคนยากจน พ่อแม่ ทำไร่ทำนาทำสวนพ่อกับแม่ กินเหล้าเมายาสมัยเป็นเด็กผมลำบากมาก ก็ถือว่าใช้ว่ากัดปากตีนถีบก็คือมีแรงผลักดันจากที่ว่าเรายากจนนี่แหละ สติอย่างหนึ่งคือ บุหรี่ผมไม่ดูด ยาเสพติดผมไม่ยุ่ง อ่าผมจะศึกษาใหม่ๆแบบเขาเรียกว่า active เองอ่าเป็นคนสู้ชีวิตก็คืออบายมุขอะไรผมจะไม่แตะต้อง อยู่ในศีลธรรมทำความดีอย่างเดียว เรียนรู้สิ่งใหม่ๆผมเป็นคนเรียนไม่เก่งแต่ผมเป็นคนขยัน ขยันเท่านั้นไม่อดตายแล้วก็ซื่อสัตย์ของตัวเองครับผม อ่าเราก็จะเห็นของพวกนี้มาเต็มเลย มาในร้านของเก่าเต็มอย่างนี้ มาเสร็จปุ๊บเราคิดว่าไอ้อย่างพัดลมเนี่ย ไอ้สภาพมันดีอยู่นะทำไมเขาเอามาทิ้งมาแค่เกลือกัน ผมก็ เอามา built-in อ่าแล้วก็ซ่อมนู่นซ่อมนี่ขายก็คือลองผิดลองถูกอ่าแล้วก็นำไปขายตามตลาดนัดตามคลองถม ทำไปทำมา รู้สึกว่ามันมีรายได้ มันเกิดรายได้ขึ้นมามันทำให้เราแบบ เฮ้ยเห็นเงินเห็นตังค์อ่ามันก็เลยทำให้เราแบบยิ่งแบบเฮ้ย เราคิดยังไง เราอยากมีร้านของมือสอง เราไปดูงานที่ของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องไปเมืองนอกหรือว่าของมาจากตู้คอนเทนเนอร์ ประมูลทีเป็นแสนสองแสนแต่เราไม่เราไม่มีเงินขนาดนั้น เราก็ผมเริ่มต้นจากมีเงินห้าพันบาท ผมใช้เงินห้าพันบาทในการไปลงทุนหาซื้อตามของตาม รับซื้อของรีไซเคิลของเก่าแล้วก็มาบิ้วครับ อย่างตรงนี้อ่า เตารีดอย่างเงี้ยเราซื้อมา ที่เป่าลมพวกนี้เรามาบางทีเนี่ย ถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยของไม่เสียแล้วครับก็ของก็แบบว่าคนรวยคนมีตังค์แล้วเขายกเลิกเขาไม่ใช้แล้วเขาก็ทิ้งก็อะไรแล้วก็ไปซื้อเข้ามาอ่ารับซื้อรับอะไรเข้ามา เรามาเช็คความสะอาด อันไหนไม่ไม่ดีสวิตช์มันไม่ดีบ้างปลั๊กมันหลุดบ้างเราก็มาซ่อมมาอะไรกันมาขายพวกนี้เราก็ขายไม่แพงนะครับ อย่างนี้เราขายแค่ร้อยเดียวอ่าร้อยเดียวแต่ว่าบ้านเราสามารถจับต้องได้ได้ครับผมไม่ต้องไปซื้อใหม่เพราะว่าของมือสองก็ยังใช้ได้ดีครับในราคาร้อยเดียวเนาะบ้านเราครับผม ที ทีวีนี่ก็คือเรา อ่าถามว่าเรารีไซเคิลมาพวกนี้เราทำไม่ได้พวกนี้เราจะประมูลมาจากโรงแรม ของโรงแรมที่เขาไม่ใช้แล้วหรือว่าเขาเปลี่ยน body ใหม่หรือเปลี่ยนเป็นลงทุนใหม่เราก็จะนำมาขายอ่านำประมูลมามาขายมาลงที่ร้าน อย่างพวกนี้ราคา ห้าสิบนิ้วท้องตลาดสองสามหมื่นไม่มีครับของเราขายแค่สี่ห้าพันแพงสุดไม่เกินห้าพันอ่าห้าพันนี่ไฮอาโซบ้านเราบ้านไผ่เราตำบลไผ่เราในอำเภอรัตนบุรีผ่อนได้ด้วยครับอ่าศูนย์เปอร์เซ็นต์ห้าพันศูนย์เปอร์เซ็นต์จ่ายงวดอ่าดาวก่อนห้าร้อยพันหนึ่งได้ครับ